โอ้พูดแล้วครับจับมาท่านผู้เดียวฮะใส่ปลาโกโก้ไปเลยครับ จังพูด เฮ้ย โซ่ อยู่ทางหลังกับพี่นะปีทางหลังเจ้าล่ะอยู่ดากเจ้าล่ะ พูด โอ้จังจังจัง พูดล่ะ แต่ปากคอคือสีว่าท่านเห็นอยู่ครับ นึกเขาเจ้ามาลอยเอาไปเบิดเรากับพระจัก สวัสดีครับผมหนุ่มอีสานล่องใต้ครับ มื้อนี้ สูบปลาครับสูบปลาสาน้อยๆดอกเพิ่นที่ถม ก็เลยฟ้าวดูดเอาปลาออกครับ สิได้ถมดินครับที่ถมดินเฮ็ดบ้านมาท่าน สาน้อยๆเอาไปดูดเดี๋ยวเทียถ้าป่ามันหลายอยู่หมดก้อนผมลงก็ได้หลายอยู่ วันนี้ดูดเลยครับแต่ขีดตมมันเลิก อย่ามาเบิ่งกันครับว่าสาน้อยๆสำเร็จ สูบปลาครับสูบปลา สาน้อยๆละสิได้หลายสำเร็จ ครับเพิ่นที่ถมดินครับก็เลย เอาออก สอนปลาซิวเล่น ผมมาลงเนี่ยมันคันผมลงมาหมดก่อน หอยหอยคันมันหลาย ปลาซิวครับเอาซิวปลาก้อยครับ ไปนะครับจะได้หลายปานใด พูดพูดนะเปียบอลปุ๊บปุ๊บพูดละพูดพูด อู้ สายน้อยๆครับไว้ไว้ดูดจักเทีย นี่นะครับสายน้อยๆครับนี่ละ ปลาเห็นปลาหลายครับปลาตะเพียนแต่ปลาคอปลาตะเห็น ปลาซิวก็หลาย หอยขั้นก็หลาย นะเดี๋ยวครับเดี๋ยวมันแห้งอีกหน่อยครับเดี๋ยวมาเบิ่งกัน อืม วันนี้ปีมันลอยอยู่พุ่นสันเป็นสันอยู่พุ่น ไอ้หน้าลงผู้เดียวครับ บ่อยลงน้ำขั้น ปลาซิวหลายครับ มีปลาตะเพียนหลายเหรอครับ วาน เออเออจางจาง น้องน้อยๆแล้วครับเบิ้งเอาพูดละเอาเออ โดดมันไป ไม่ได้จับนะครับไม่ใช่โดดเขาหมอพูดแล้วครับพวก เอา สาน้อยๆนะครับ กินก็เบิดกันแล้วกันละ ถ้าปลาคอไว้นั่นเห็นครับ ปลาปลาตะเพียน หลายปลาซิ่วกันหลาย ตามกันเงี้ยๆครับผม นี่สี่โมงแรงแล้วล่ะโอ้หมุนลงไปพูดพูดล่ะ ข้าเอ็ด ตัวน้ำอยู่ครับ ทอดูดอยู่ จมขี้ตม เอาท้อน่ะนะไม่ให้จับพ่อแย่ง อีแดงไปไหนบุญนี่ ฮะ โอ้พูดแล้วครับจับมาท่านผู้เดียวฮะไปป่าโกโก้ไปเลยครับ จังพูด เฮ้ย โซ่ อยู่ทางหลังกับพี่นะปีทางหลังเจ้าล่ะอยู่ดากเจ้าล่ะ พูด โอ้จังจังจัง พูดล่ะ ถ้าปากคอคือสิว่าท่านเห็นอยู่ครับ นี่เขาเจ้ามาลอยเอาไปเบิดเรากับพระจัก <laughs> ลายลายจับว่าท่านเหรอ ปวดน้ำเปลี่ยนดูดขี้ตมอยู่บนมุดขี้ตมอยู่ทางหลังเจ้าบน ไอ้หน้าลงคนเดียวครับบ่ไหว พูด ปลาตะเพียนครับ ปลาตะเพียนคือปลาอหย่างไงพี่ ปลาตะเพียนปลาอีสก โอ้เอาไปลาบครับ ปลาสมเอียไปหนึ่งเจ้า ปลาคอยังไม่เห็นครับ สาน่าสิประมาณจัก น่านะประมาณหกหกเมตรหก หกคูณห้าเมตรนี่แหละครับ หกขึ้นหก มันตื้นแล้วล่ะครับ ขุดได้หลายปีแล้ว โอ้ ปลาอีสกปลาตะเพียนครับ ปลาควาบ้านเห็น ปลาจีน บอกว่าแม่นปลาจีนครับ ปลานวลจันทร์ ย้อนแสงครับย้อนแสง เสียงเครื่องดังครับ โกยปลาซิว ปลาใหญ่เก่าเนี่ยโกยเอาเนี่ย เอาปลาซิวบ้านครับเดี๋ยวน้ำมันแห้งไม่จับยากปลาซิวกุ้งเต้นกุ้งน้อยกุ้งฝอย ปากถุงอ้าแล้วนะพี่ ถุงปุ๋ยโอเค ลองให้เอาปลาไป ล่างใส่ถุงปุ๋ยครับเดี๋ยวจะไปเบิ้ง ปลาคอมันเห็นจักตัวครับ
ไปประเทศไทย
สิดูดแหงอยู่แม่นติ เห็นน้ำปีมาเฮ็ดให้ เครื่องมันดับเข้ากัน ดูดน้ำบ่ขึ้น ปิดเครื่องก่อน
ปลาอย่าง
เออเนี่ยปลาคอตัวแรกเลยเนี่ย
ได้มีหลายตัวอยู่
ผมก็ได้ตัวแรกเลยเนี่ย
มีหลายตัวอยู่ปลาคอ ล้วนเลย
อืม
นี่
เอาใส่ถุงเราไปว่างไว้จังซั่นมันก็สิบ่ออกปากถุงเขาที <laughs> โอ้ยตัวกันอีกแล้ว
เดี๋ยว
ขี้ตมมันลมหัก
มีอยู่ปลาคอ
เออจับเลยจับ
เดี๋ยว
จับขึ้นมาเลยจับขึ้นมาเลย
ผมเก็บไว้ทาละพักกระแง่งอ่ะต้มให้พักกระแง่งโลดเก็บไว้ทาแล้ว
ปลากระแยง
แล้วนี่เนี่ย
นั่นน่ะ
เป็นเหี้ย
ปลาดุกกระมิดนี่นั่นปลาดุกปลาดุกปลาคอมีเบิด
มีอยู่ ปลาดุกจะมี
นี่อยู่ นี่ครับจับขึ้นมาหันบ่ทันได้แล้วเด้อเด้ ได้อยู่ครับประมาณว่า ห้าหกโลเลยครับ น้ำบ่ทันแห้งครับเดี๋ยวจะลุยกันต่อ